แม่ครับ แม่เขาขับรถซิ่งมากไหม แม่ครับอันตรายมากไหม
อ่ะลง YouTube
จะลงแล้วเหรอ มันจะเล่นแล้วเราไม่กินอะไรก่อนเหรอ ฉันไปกินมักเลยเด้อพ่อเด้อ
เดี๋ยว
เอาที่ใส่ เอา
อ้าวผมมือ YouTube นะ
ที่ทะเล เที่ยวทะเล
แม่ครัวครับสามแม่ครัวครับ แม่ครัวหนึ่งนั่งกินแล้ว <laughs> กำลังขางัวเขียว เออ ขางัวเขียว
มาทะเลก็ต้องมีส้มตำ
เสือสะดุ้งไฟ
แม่คันแม่นเสียกินมานำขึ้นเป็นไตอยากหัวไหม นั่งซ้อนตายกันน่ะว่าบ่ส่วนแม่หรอก
ดูอาหารหน่อย
อะไร
ดูอาหารหน่อย
อาสาสมาอยากมานำ เวลาไปก็ไม่ชวน ไม่รู้จัก
เสือสะดุ้งไฟ
นะ บอกว่าเขาเป็นตกแกชวนมาเป็นยังนะ
คือบัง
ตั้งตั้งแม่ไป แม่หลามาก่อนเด้อ
เอาใส่เลยนั่นน่ะจะไปตักหลายเพราะว่ามันหวานอยู่แล้ว ไหนล่ะ เอา
ข้างบนข้าวเก่าไม่ใช่นี่เอาไปอุ่นน้ำ คอยตะกี้นะคอยเอาไว้ข้างบนแหม
นี่น่ะอยู่ว่ามันคือเป็นภูเขาบูดๆเสียดายขาว
ย่านมันบูดเออ
เออ
ก็เลยไปนึ่งใส่กันแม่ แล้วหลายลูก กินไป
คือว่าแยกออกขนาด ไอ้ป้าหิวนี่คือว่าแยกออกในเวลาเขาใส่เขาต้องแยกออก
จากแล้วมันจะใส่ติ๊บเดียวนะ
แยกออก
น้ำข้างล่าง
แยกออกว่า
จากแล้วมันจะใส่อันเดียวแล้ว
แต่ว่าคนมาน้ำกันไหล สมองเนาะ ก็เว้ย
จะแยกงานสองสามกระติบเนาะ
เอาก็แยกกันเขาวันเขาเก้านั่นไว้
จากแล้วไปนึ่งใส่กันก็นึ่งได้เลย
โอ้ยกูเหลียใจ
ข่อยจะลง YouTube เฮ้ยวุฒ เอาแม่โขงเจ้าออก
เอาลง YouTube บ่ได้บ่
บ่เขาห้ามได้เนี่ย
คนซอยเราเป็นหยังบ่เกี่ยว
เขาสิปิดช่องแล้ว
นี่คอยกินจนหมดครึ่งนึงแล้วคอยกินแน่จะได้เข้า
ป้าก็บอกว่าเจียวออกเด้อเจียวออก
ยา นึ่ง
เสือสะดุ้งไฟ
มามาพี่น้อง เสือร้องไห้กำลังแซ่บ
เสือสะดุ้งไฟอยู่ทะเล
เสือฮ้องอยู่ทะเล
เสือห้องไห้
มามาม
ห้องไห้อยู่ทะเล
พ่อครับพ่อเคยครอบดีครอบไปนอนโรงแรม
า
ป้าบัว เคยครอบไปนอนโรงแรม เคยครอบไปนอนโรงแรมไหน
เอา
มาค่ะ ลูกกำพร้าหาอยู่หากิน วันหยุดค่ะ เที่ยวพักผ่อนที่ทะเลนะค
มี
โอ้
ะ
ตังใจครับ
มาเด้อจ้า
ดีครอบก็มีตัง
กินตับบักฮุงอยู่ทะเลมื้อนี้
นั่งเฮียงกันซ้ำกันเลยวะ ฮะ
เสียห้องไห้น้ำ
เอ้ผานถือคู่แล้วซ้ำกันเลย
คือกันเลยบัดนี้
มาจากไหนถามมึงดู
ขาวดำดิ
ซ้ำพี่กับน้องวะ ซ้ำพี่กับน้องเลยมันเนี่ย
ขึ้นกระดำนี่ขาวอ่ะ นี่กันพาดูคู่กันนี่
อ้าวเจ้านะลง YouTube นะเขาเนี่ย อ่า
เอาพวกงูค่ะ
เว้ย
บัดนี้ บอกอีนี่มันขาวมาตะนอน
อย่างนี้แล้วมีแล้วมาเอาไปอยู่นิดเลย อย่างนี้แล้ว เฮานี่ใส่ได้ดิใส่ห้ามมัน เฮา พี่คำเด้อดิพี่คำเด้อหมูเด้อเนี่ยตัวนี้
ก็บอกว่า คัดออกก็บอกคัดออกโอ้ยคนใส่
พอเขาคุยเขามายืนทางหน้าเลย เขาไปแล้วนะไป
แม่มันไม่มามันก็บอกให้
เขาไป
ลาไปไกล
ทางไปป่าไปช่วงนี้
ใกล้ๆป้าย มันจะมีที่ เป็นร้านอาหาร10 บาท
โอ้ยไปหาผู้บ่าวฝรั่งกับก่อนคน
ไปนู่นน่ะแม่บอกแม่เปล่า
ไปหาผู้บ่าวฝรั่ง
ใช่กูผู้เดียวก็ได้กับเขา ดังแท้
ใช่คุณเดี๋ยวเราไปใส่เกงขาสั่นเขาเก่งมาก
แข็งไหมก้อนหนึงดิ ก้อนหนึง
ฮะ ลูกสวยๆ
สวัสดีค่ะ